ฮัลโหลพี่ธเนศ
ฮัลโหลครับผม
อ่าได้ยินไหมพี่ ฮัลโหลพี่ได้ยินไหมครับ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
อ่าครับผมวันนี้มีอะไรรับใช้ครับ
มันแล้วนะผมปลูก ทดลองปลูกทุเรียนดูมันตายตายหมดเลยตายตายต้นเลย
อ่าทุเรียนตายต้นใช่ไหม
ทดลองดู นะ
ทุเรียนมันตายต้นใช่ไหมครับ
ตายต้น
ตายต้นหนึ่ง
ปลูก ผมทดลองปลูกดู
อ๋อทดลองปลูกดูแล้วทุเรียนมันตายใช่ไหม
ส่วนเออส่วนส่วนมีเยอะส่วนเจ็ดไร่ จะตกส้มโอหมดเป็นส้มโอ
อ๋อ ของพี่ธเนศอยู่จังหวัดไหนนะพอดีผมหาข้อมูลไม่เจอ
ทุเรียนนี่ปลูกแค่สิบต้น
อ่า
ตายไปตายไปแค่สี่ต้น
ตายไปอืม ครับผมพี่ธเนศใช้อ่าปลูกได้กี่ได้กี่ กี่วันเนี่ยที่มันตายอ่ะกี่ได้ปลูกปลูกได้กี่เดือน
ปลูกได้เกือบได้ปีแล้วตาย
อ่าปลูกเดี๋ยวได้ปีหนึ่งแล้วใช่ไหม
มันปิดปิดปิดหมดแล้วทุเรียนปิดหมดแล้วบ่งใบแล้วแตกใบแล้ว
แตกใบ
ที่
แต่
เต่าตายเลย
อ๋อน้ำมันขังไหม
น้ำมันก็ไม่ขังอ่ะ
น้ำไม่ขัง อ่าได้ดูโคนต้นไหมรากมันดำหรือเปล่า
น้ำราดน้ำราด
ตอนที่มันตายนะได้ได้ถอนมาดูไหม
แต่ว่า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 ปลูกมะพร้าวมะพร้าวก็เหลืองปลูกในสวน
อืมแสดงว่าดินแน่น
เป็นดินเป็นดินเลยนะ
ใช่ครับดินดินมันแน่น
ผมก็เอาแล้วฉีดนะที่อะไร ที่เสียธรณีอะไรที่ผมซื้อมาข้างก่อนนะ
อ่า อ่าครับผมแล้ว
ผมก็เอามาฉีด
พี่พี่เนตรผมขอถามหน่อย
ผมหมดแล้วตอนนี้
พี่เนตรผมขอถามหน่อยพี่ธเนศได้เอาพวกปูนขาวพวกอะไรมามามาหว่านไหม
ไม่ไม่ได้ว่านะคุณข่าว
เออเพราะอาการอาการมันเหมือนกับดินมันเป็นด่างอ่ะ อ่าเพราะอาการมันเหมือนกับว่ามันเป็นพวกพวกมีพวกปูนพวกอะไรพวกเนี้ย
เออ
เพราะว่าถ้ามันเหลืองใบอย่างเงี้ย อ่า ส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่มันเกิดจากอ่าดินมันเป็นด่างกันต้นมันจะยืนต้นมันจะต้นมันจะไม่โตต้นมันจะใบเหลือง เนาะ
เออต้นเป็นไรเหลืองมะพร้าวอ่ะ
อืมนั่นแหละ
ไม่โต
อ่า
เดี๋ยวผมจะลองเอาปูนขาวไปหว่านดูก่อน
เอ้ยอยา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 ปูนขาวหวานยิ่งหวานยิ่งเหลือง ห้ามเด็ดขาดนะปูนขาวเนี่ย
เออ
นะที่ผมถามก็คือพี่ได้ไปหว่านไหมเพราะว่ามันอาการเหมือนกันเนาะห้ามหว่านนะ
ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้หว่าน
เออก็นี่แหละก็เอานาราพิดินเนี่ยแหละฉีดแต่ว่าลองลองดูก่อนบริเวณนั้นน่ะหนึ่งก็คือดูซิว่าดินมันแข็งขนาดไหนเนาะดินเป็นดินเหนียวหรือเปล่าครับ
ดินก็เป็นเป็นดินเหนียวบ้าง
ดินเป็นดินเหนียวใช่ไหม
ครับครับ
อ๋อถ้าเป็นดินเหนียวพี่อ่าพี่ต้องปลูกใหม่นะแล้วก็หาหินคุหรือว่าอะไรพวกเนี้ยเอามาใส่นะเอามาขุดหลุมก่อนขุดหลุมก่อนนะครับเสร็จแล้วเอาหินเนี่ยนะครับจะเป็นหินคุก็ได้หินอะไรก็ได้นะเอามาผสมกับดินก่อน ผสมรองก้นหลุมแหละพูดง่ายผสมกับดินรองก้นหลุมไป
ถ้าเรา เราเราขุดใหม่มันไม่ตายอ่ะ
ไอ้มะพร้าวใช่ไหม
นะครับ
มะพร้าวไม่ตาย นะ
เอาขุดออกเลย
คือช่วย อ่าช่วยให้รากมันเดินหน่อยนึงก็นั่นแหละขุดกว้างๆหน่อยนะครับแล้วก็เอามาเนี่ยนะ มะพร้าวกี่ปีเนี่ย เดี๋ยวถามก่อนเดี๋ยวขุดเดี๋ยวก็บอกว่าตายกี่ปีน่ะมะพร้าวอ่ะ พี่
มะพร้าวเนี่ย
ครับผมมะพร้าวกี่ปี
มะพร้าวยังไม่ได้ตี
เราจะไม่ได้ปีถอดเอ้ยขุดได้ นะ ขุดขุดมาก่อนนะครับแล้วก็
ครับ
ลองก้นหลุมใหม่นะทุเรียนเหมือนกันทุเรียนถ้าปลูกใหม่เนี่ยถ้ามันเป็นดินเหนียวแบบนี้หาดินหาดินมาลองก้นหลุมก่อนนะแล้วค่อยปลูกเพราะอย่าอย่าให้มันแน่นถ้าดินมันแน่นมันจะมันจะไม่โตทุเรียนน่ะ นะ
ครับครับ
นะนั่นแหละนะจัดการจัดการอ่าดินก่อนขุดมาสักกว้างกว้างห้าสิบคูณห้าสิบก็ได้เนาะแล้วก็ไอ้คลุกดินก่อน
ไปซื้อน้ำมารุดหน่อย
ฮะ
อะไรธรณีอะไรอะไรนะ
อ่านั่นแหละแล้วก็แล้วก็ปลูกเสร็จแล้วค่อยเอาอะไรพี่ดินฉีดนะเพราะว่ามันเป็นดินเหนียวมันยิ่งฝนตกด้วยมันยิ่งแน่นเข้าไปใหญ่เลยอ่ะ นะ
เออฝนตกช่วงนี้ฝนตกเยอะ
ใช่ เออแล้วเวลาแล้วน้ำมันขังพอน้ำมันขังอ่าเวลาดินเหนียวเนี่ยมันอมน้ำไงมันอมน้ำไว้แล้วทีเนี้ยรากมันอ่ะรากมันเน่าทุเรียนมันก็ตายนะ อืม
อย่า
นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวจัดการตามที่ผมบอกก่อนแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรก็โทรมาหาผมนะ
ครับครับผม
ครับโอเคครับผม